สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ
บอกเมียไปเอารถพี่ไปผ่อนไป
อาร์ม Channel พาทัวร์ <laughs> วันนี้นะครับเรา
พี่มันแพง
นี่เปลี่ยนยางมาใหม่แล้ว
ได้แต่ค่างวดรถพี่มันแพง
เห็นไหมเห็นไหม เราเปลี่ยนยางมาใหม่แล้ว
ไม่งั้นเองก็ไปออก X-Max ไหมพี่ไป
นี่นะเป็น IRC
กี่ดาว
แล้วก็
X-Max กี่ดาว
ยางตัวนี้ไม่ต้องใช้ยางในนะครับ เป็นแบบ tubeless นี่
ไปเอาไปเลยไปเอาไปผ่อนต่อเลยนะ
จริงๆ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเขาอาจจะหันออกมาอย่างนี้ แต่ว่าผม หันออกมาผมกลัวมันจะไปโดนอะไร
เองบางกะลา
ตอนแรกก็เลยลองหันให้มันตรงตรงนี้ มันก็เติมลมยากอีก ก็เลย
ไม่เดี๋ยวมัน
หันเฉียงๆออกมาแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้แหละ
ไม่ต้องไปซีเรียสหรอก
ก็ได้อยู่นะ
ช่วงนี้ก็
ทดสอบวิ่งดูก็วิ่งวิ่งนิ่งนิ่มดีอยู่
บ่ได้ไปไหนอยู่เลย
ข้างหน้าก็เหมือนเดิมครับ ไฟเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม
มันไม่ต้องไปแก้ให้มัน
สองหลอด อันนี้ก็ จะส่องอยู่แค่แบบ ระยะใกล้ๆ ข้างหน้าก็เหมือนกัน ข้างหน้านี่จะเป็น 70/90 นะครับ เนี่ยลายเป็นของ IRC
ไม่โรงพยาบาล
อันนี้ ไม่ได้ใส่แบบกลับนะ
อยู่แต่
มันจะมีเขียนบอกว่า
ซีโนแวค
เนี่ยข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ย ถ้าใส่ข้างหน้าต้องหันไปทางไหน ถ้าใส่ข้างหลังต้องหันไปทางไหนนะครับ บางคนเห็นอาจจะเฮ้ยใส่ผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
เขาก็เลย
แล้วก็
นี่
นี่ กล่องเราก็ติดสติกเกอร์เพิ่มหน่อยนึง <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็ทำไปเรื่อยอะ
18
แล้วก็นี่ที่บอกว่า
จ่ายตังค์
ติดไฟเพิ่มนะครับ นี่เลย นี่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 
จ่ายตังค์อะไร
เป็นไฟ LED มันจะมี
อ๋อ
ไฟหรี่ ไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยว
ไม่ได้ลงเพราะว่า
ไฟหรี่ผมจะเปิดพร้อมกุญแจเลยพี่ลองเปิดกุญแจให้หน่อยครับ
ลงเลยตอนนี้ไม่ดีหรอกกับคนอายุเยอะ แพ้กันเยอะคนอายุเยอะ
นี่มันจะเป็นไฟหรี่เบรกเบรกเบรก
ซีเรียสไงเนี่ยไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว
มันจะสว่างขึ้นปล่อย เปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
ไม่น่ารีบบอกเลยแม่งรถ
นี่ นี่เลยแจ๋วไหมแจ๋วไหม มันแบบสมมติว่าอยู่ระยะอย่างเงี้ยมันจะมองไม่เห็นไฟท้ายไงถ้าถอยลงมาหน่อยมันจะเห็นก็เลยติดให้มันแบบเสริมๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับซื้อมาจาก Shopee ก็ราคาประมาณ
3,000
6-7 บาทเอ้ยไม่ใช่60 กว่าบาทพร้อมส่งแล้วก็นี่ครับ อันนี้คือ เป็ดไม่ใช่อันนี้ <laughs> อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ชาร์จแบตที่ชาร์จแบต มันจะมีวัดโวลต์ด้วยนี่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  แล้วก็มี
นี่คือเป็ด
ที่ชาร์จ2รู
ไม่มีเป็ดนี่ไปไม่ถึงไหนนะ
แล้วก็ เวลาสตาร์ทเนี่ยมันจะบอกโวลต์ด้วยว่าแบตมันชาร์จเท่าไหร่ เนี่ย เห็นไหมมันจะชาร์จขึ้นเพิ่มตามที่เราขับนะครับ มีสวิตช์อยู่ข้างหลังตรงนี้ นี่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  <laughs>
ไม่ไปซื้อสติ๊กเกอร์มาติด
แล้วก็ เหมือนเดิม อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นที่จับกล้องเฉยๆนะครับ แล้วก็
ทำไมมันไม่พอดีอ่ะ
ต่อโช้ค ให้มันสูงขึ้นนะครับเพราะว่า
นึกว่าอันเก่ามันนะเนี่ย
ผมรู้สึกว่าแบบว่า
ไม่รู้
เวลาเรา
นึกว่าอันเก่ามันนะเนี่ย
แบบนั่งอ่ะ
ทำไมติดสีใสไม่ติดเป็นสีแบบ
ผมว่าท้ายมันแบบ เวลามันหนักท้ายมันห้อยอ่ะ ผมก็เลยต่อขึ้น แต่ว่าไม่แน่อนาคตก็ถ้าโช้คมาเริ่มเสียก็อาจจะเปลี่ยนโช้คทั้งชุดเลยนะครับ
เฮ้ยปีนี้ผม120แล้วนะ
แล้วก็มีอะไรอีกอะ <laughs> ไม่มีอะไร
120แล้วนะ 120แล้วนะ
ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ท่อนะครับ
อัดทุกวันแน่
ท่อ เงียบเหมือนเดิม แต่ว่า
ไม่ขึ้นกะว่า
ขยายรูให้มันใหญ่ขึ้นนะครับรูมันจะใหญ่กว่าเดิม อันนี้ก็ทำเองแหละแล้วก็
ทำรถใหม่ก่อนเถอะ 104นะ
สั่งคอมาเปลี่ยนด้วย
ได้ แรง104ขับสภาพนี้ไม่ไหว
ก็สบายๆแหละ มันแบบระบายออกได้ดีขึ้น มันก็
ขับ 104
ไม่ค่อยร้อนนะเวลาวิ่งไกลๆนะครับ
เอาทั้งสองเสาไหมล่ะ
ไฟอันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
104 สภาพนี้ไม่ได้ว่ะ กลัว
รถมันแรง
นะครับก็ประมาณนี้แหละ
ก็รู้ว่ามันอยู่ที่ใจ
ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะช่องกำลังแบบช่องหัดเที่ยว
มันต้องไล่ล็อกสีจานนิดไม่ต้องไล่เนาะ
<laughs> ประมาณนั้นนะ โอเค บ๊ายบายครับ
ยุ